สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยนะครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับวันนี้เป็นตอนต่อเนื่องนะครับตอนที่2นะครับของชุดนะครับ ชุดวัด pH นะครับในสระว่ายน้ำแบบอัตโนมัตินะครับ pH Controller and Dosing นะครับของ Action Pool นะครับตอนที่2หลังจากที่เรารู้ส่วนประกอบไปแล้วในตอนที่1นะครับว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วก็ต่อติดตั้งยังไงนะครับลงเจาะลึกในส่วนที่2ก็คือเริ่มใช้งานนะครับเราจะต้องดูตรวจเช็คอะไรบ้างต้องเซตปรับเซตอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเริ่มเลยนะผมจะลองโอเคจ่ายไฟเข้าไปในระบบเลยนะโอเค อันนี้จ่ายไฟเข้ามานะครับ ลองดูนะ โอเค ตัวนะครับถ้าเราจ่ายไฟเข้ามาแรกๆเลยเนี่ยให้ดูที่ตัวนี้นะครับถ้าเราวัด pH นะครับเราสังเกตดูว่านะครับ pH มันกระพริบอยู่นะครับตัวนี้นะครับในตัวเดียวเนี่ยเราสามารถเซตได้นะครับว่าจะให้มันเป็น pH นะครับวัดคุมค่า pH หรือให้มันวัดคุมค่า redox นะครับ redox ในที่นี้ก็คือหมายถึงควบคุมค่าคลอรีนนะครับวันนี้นะครับเราจะแนะนำเป็นชุด pH นะครับเราควรที่จะเลือก pH นะครับตัวนี้ถ้ามันไม่ใช่ pH นะครับถ้าเกิดมันไปอยู่ที่โอเคถ้าเสียบไฟเข้าไปเลยเนี่ยเครื่องอาจจะมีการ ถูกเซตให้มันเป็นคลอรีนมาก่อนนะครับ มิลลิโวลต์ RX นะครับ มิลลิโวลต์ RX อันนี้ถ้าเรากดนะครับโอเคเข้าไปเครื่องตัวนี้จะไม่สามารถวัดค่า pH ได้นะครับมันจะไม่ถูกต้องละเราถ้ามันค้างอยู่แบบนี้นะครับก็กดไปที่นะครับอีกครั้งหนึ่งบวกหรือลบก็ได้นะโอเคมันก็จะกลับไปเป็น pH นะครับถ้ามันเป็น pH โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดโอเคเข้าไปให้มันนะโอเคไหมโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค มันก็จะขึ้นค่านะครับเป็นค่าของ pH กำกับอยู่แบบนี้นะฮะโอเคในเมื่อมันเป็น pH แล้วเรียบร้อยนะครับก็แสดงว่าถูกต้องตามโหมดมันแล้วล่ะใช้วัดคุม pH โอเคอันดับแรกนะครับถูกต้องแล้วโอเคผ่านนะครับตัวถัดไปนะครับสิ่งที่เราจะต้องรู้เลยนะครับก่อนที่เราจะเซตค่าต่างๆนะครับโอเคเราไปดูฟังก์ชันก่อนนะ ไปดู set point ของมันโอเคเดี๋ยวเข้าไปนะครับ ที่ปุ่มเดี๋ยวนี้โอเคมาดูเมนู ก็คือเรากดปุ่มโอเคนี่แหละปุ่มเมนูเข้ามานะครับหน้าจอแรกเลยมันก็จะมาที่ set point นะเราดูซูมมาดูนิดนึง set point ก็คือตัวนี้นะมันกระพริบอยู่แบบนี้นะครับ set point ก็คืออะไรคือค่าหนึ่งนะครับที่เราอยากได้นะครับหมายความว่าคือค่าเป้าหมายของเรานั่นแหละถ้าเป็นวัดคุมค่า pH นะครับในระบบสระว่ายน้ำก็คือ 7.2 ถึง 7.6 ใช่ไหมครับโอเคค่า pH ระบุไว้ตามนั้นนะครับ set point เราก็ต้องใส่เข้าไปตามนั้นกดโอเคเข้าไปเลยถ้าเราจะเข้าไปเซตนะครับมันกระพริบให้เรามันเตรียมพร้อมให้เราเซตละก็กดปุ่มโอเคเนี่ยนะครับ โอเค กดปุ่มโอเคเข้าไปนะครับ ตัวเลขมันก็จะพริบอยู่นะครับ ถ้ามาจากโรงงานเลยนะครับ จะถูกเซตไว้ที่ 7.2 นะครับ ก็คือเป็นค่าต่ำสุดนะครับ range 7.2 ก็คือปกติ 7.2 ถึง 7.6 ใช่ไหมครับ มันหมายความว่าถ้าเราตั้งตัวนี้นะครับ 7.2 นะครับ ก็คือค่า set point ซึ่งเรากำหนดค่าเดียวไว้ก่อนเลยนะครับ 7.2 ถ้ามันเกิน 7.2 เมื่อไหร่ นะครับ เราเกรงว่ามันจะเกินช่วงแล้ว เราก็ให้มันสูบกรดเข้าไปนะครับ พอนะครับมันถึงนะครับค่ามาตรฐานแล้วนะครับ มันก็จะนะครับ มันก็จะ หยุดของมันเองนะครับโอเคสมมติเราตอนนี้นะครับเราตั้ง set point 7.2 โอเคยืนยัน 7.2 ก็ตั้งเข้าไป หรือบางทีบางคนไม่ต้องการ 7.2 อยากได้ 7.3 ก็ปรับนะครับลูกศรตัวนี้โอเค 7.3 สมมติ 7.3 นะครับก็กด enter เข้าไปโอเคเอาไปนะครับ มันก็จะจำแล้วนะครับโอเคเรามาดู direction นะครับโอเคต่อมาเลย direction ตามมาเรื่อยๆเลยนะครับไม่ยากไม่ยากนะ ก็โอเค direction นะครับก็คือ ลูกศรลงหรือลูกศรขึ้น นะครับถ้าตัวนี้ถ้าเราลูกศรลงเราดูลูกศรลงคืออะไรนะถ้าลูกศรมันลงอยู่นะ ลูกศรลง ก็หมายความว่านะครับมันจะต้องนะครับถ้าเป็น pH นะครับช่อง pH แสดงว่าตัวนี้ มันเติมกรดถูกต้องหรือยัง ถ้าเป็นระบบเกลือมันจะต้องเติมกรดถูกต้องไหมครับแสดงว่าตัวนี้ถูกแล้วนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปโดนมือไปโดนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเราจะเปลี่ยนเป็นระบบด่างนะครับถ้าลูกศรมันหันขึ้นแบบนี้นะหันขึ้นแบบนี้หันขึ้นมาดูที่ตรงนี้คืออะไรอัลคาไลน์ แสดงว่าตอนนี้ถ้าเรากดโอเคเข้าไปนะครับมันจะต้องสั่งให้เติมด่างนะครับ อย่างนี้มันจะผิดกับระบบเกลือละไม่ใช่เราต้องดูลูกศรใหม่ปรับลูกศรใหม่สิโอเค ให้มันหันหัวลงนะครับหันหัวลงคือตัวบนนี้หันหัวลงก็คือเติม acid ก็คือกรดนะครับก็คือระบบเกลือเติม acid ถูกต้องแล้วกดโอเคนะครับโอเค ปรับเสร็จแล้วเรียบร้อย on off ไหม on off ก็โอเคใช้แบบ on off นะอันนี้เอาง่ายๆ on off นะครับตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องทำความเข้าใจอะไรเยอะนะครับมาที่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ต้องรู้นะครับ ตัวนี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ คือความถี่นะครับถ้าเราปรับไว้ที่ 100% เนี่ยมันก็จะทำความคือถึงช่วงเวลาที่มันทำงานปั๊บเนี่ยโอเคถ้าค่า pH มันเกิดนะครับสูงกว่ามาตรฐานของระบบแล้วนะครับสูงกว่า 7.3 ที่เราตั้งเมื่อสักครู่เนี่ย นะครับมันก็จะทำงาน 100% เลยเพราะว่าเรากำหนดที่ตรงนี้100ใช่ไหมครับก็ปัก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 ความถี่ 100% 100% ก็คือเข้าสู่ set point หรือเข้าสู่ค่ามาตรฐานได้เร็วนะครับเคมีก็จะหมดเร็วนะครับบางครั้งบางทีถ้ามันเร็วเกินไปจนทำให้มันเกิด Overdose หรืออะไรพวกนั้นเราก็ปรับลงมาได้นะครับ แต่เบื้องต้นเราไม่จำเป็นต้อง100ก็ได้นะฮะถ้าเราจะต่ำกว่านั้นก็ลดลงมากดเครื่องหมายลบนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ ความถี่ในการเติมนะครับ มันก็จะช้าลงถูกต้องไหมครับ โอเคผมเซตให้สัก 90 นะ สัก 90% ก็ช้าลงมานะครับ ยิ่ง 80 70 อะไรพวกนั้นก็ช้าลงไปตามเปอร์เซ็นต์ ถ้า 90% นะ ลองดูก่อนก็โอเคเข้าไป นะโอเค เสร็จเรียบร้อยมันก็จะกลับมาหน้าจอเดิมนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ เอาเท่านี้นะครับ รายละเอียดอื่นนะครับ เดี๋ยวพบกันในตอนที่ 3 นะครับ จะได้ ดูคลิปง่ายๆหน่อย เอาเป็นทีละตอนไปนะครับสำหรับตอนนี้เอาเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ